ดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำผัดกะเพราไก่เส้นอุด้งกันนะคะ ส่วนผสมก็มีสามอย่างนี่เลยค่ะ เราก็มาเริ่มด้วยการ ต้มเส้นอุด้งให้สุกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำผัดกะเพรา เพราะว่าเส้นเขาค่อนข้างจะแข็งนะคะที่แพ็คมา เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยเปิดเตา เสร็จแล้วเราก็ วางกระทะลงไปบนเตา เสร็จแล้วเราก็ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะวันนี้เพราะว่า น้ำมันพืชอยู่ใต้ถุนถังใหญ่มากขี้เกียจยกเราก็เลยใช้ น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน
โอเค เตาร้อนแล้วเราก็มาใส่ ไก่กันเลยเนาะ ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ มาเติมรสด้วย ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ ฝาไม่เปิดอีก โอ้ย ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ คนๆให้เข้ากัน แต่แล้วลืมหอม ใส่ไปเลยตอนนี้เลยก็ได้ ลืมหอมเลย ขอหอมหน่อย ขอหอมหน่อย เย่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มี ผัดกะเพราสำเร็จรูป ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว ก็ชิมรสแล้วก็ปิดเตา เสร็จแล้วค่ะ เราก็จัดจานแบบนี้เลยนะ In love อุ้ย จัดให้กินนะคะ ไม่ได้จัดให้ดู เคยมีกันมั่งไหม อารมณ์แบบนี้ โรแมนติก มีแต่โรแมนติกนะ ไม่มีโลสแตนเลส นี่ไม่อยากกินข้าว อยากกินเส้น เส้นใหญ่ด้วย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามด้วย ผัดกะเพรา ค่ะกะเพราสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบทำกับข้าวไวๆนะคะ ประหยัดเวลากับ เครื่องผัดกะเพราสำเร็จรูปแล้วก็เอามามิก ภายในสิบนาทีก็ได้กินแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดกะเพรา เส้นอุด้ง น่ากินไหม ปลาเอสทำได้ คุณก็ทำได้ คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย